สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Axiom News Cast รายการข่าวที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ เจาะลึกและสร้างแรงบันดาลใจจากทั่วทุกมุมโลกครับ
และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวแห่งความหวัง ความมุ่งมั่นและการเปลี่ยนแปลงในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งเต็มไปด้วยสีสันและพลังบวกทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
เริ่มต้นด้วยข่าวอันเป็นมงคลและสร้างความปลาบปลื้มปีติแก่ปวงชนชาวไทยครับ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก หรือ WIPO ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลอันทรงเกียรติ ความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์ WIPO Award for Creative Excellence สองพันยี่สิบห้า แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้า สิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาครับ
รางวัลนี้สะท้อนถึงพระวิริยะอุตสาหะและพระปรีชาสามารถอันเป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติ ในด้านทรัพย์สินทางปัญญาไม่ว่าจะเป็นงานลิขสิทธิ์ การออกแบบแฟชั่น ไปจนถึงเครื่องหมายทางการค้า การที่ WIPO ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริม และปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลนี้ถือเป็นการยอมรับในระดับสากลต่อพระปรีชาสามารถอันโดดเด่นของพระองค์ท่านอย่างแท้จริง และนำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่ประเทศไทยของเราอย่างยิ่งค่ะ พระกรณียกิจในการส่งเสริมศักยภาพของช่างฝีมือในชุมชนท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม และเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ได้รับรางวัลอันคุณค่านี้ มาต่อกันที่เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังของสามัญชนคนไทยกันค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณลุงรปภท่านหนึ่งได้กลายเป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาตนเองเพื่อชาติอย่างแท้จริงค่ะ เรื่องราวของคุณลุงได้รับการชื่นชม จากนางสาวศศิการ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
คุณลุงรปภท่านนี้ได้ติดตามข่าวสารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด และแสดงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่จะพัฒนาตนเอง โดยการศึกษาหนังสือภาษาอังกฤษเล่มใหญ่ เพื่อเตรียมใช้เป็นเครื่องมือในการปกป้องเกียรติภูมิของประเทศไทย บนเวทีสากลครับ เรื่องนี้เผยแพร่จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก น้ำวานสิริภา และถูกยกเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความเข้มแข็งของชาติอยู่ที่หัวใจของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะประกอบอาชีพใด หากมีแรงกลับที่ชัดเจน ทุกคนก็สามารถเรียนรู้ เติบโต และใช้ความสามารถเพื่อประเทศชาติได้อย่างน่าชื่นชมครับ ขอเชิญทุกท่านมาดูการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมในบ้านเรากันบ้างครับ ในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว ได้จัดงานยิ่งใหญ่ถึง สอง งานพร้อมกัน คือ อว Fair สองพันยี่สิบห้า เอส ซี ไอ Power for Future Thailand และมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ NST Fair สองพันยี่สิบห้า
งานทั้งสองนี้จัดขึ้นณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานคร โดยมีเป้าหมายหลักในการเนรมิตพื้นที่แห่งความคิดสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้ โดยเฉพาะโซน Inspire Arena ที่มุ่งจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชน การจัดงานครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของอว ในการขับเคลื่อนนโยบายสร้างปัญญา เปิดโอกาสสร้างอนาคตไทย ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วยพลังของวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมค่ะ
ข้ามทวีปไปที่หมู่เกาะกาบูเวดี ในทวีปแอฟริกาตะวันตกกันบ้างครับ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีรายงานข่าวที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากกลุ่มคนที่ไม่คาดฝันครับ
ใช่ครับ เป็นเรื่องราวที่อดีตนักล่าเต่าทะเลจำนวนมาก ที่หมู่เกาะกาบูเบดี ได้ผันตัวเป็นผู้พิทักษ์เต่าทะเลอย่างเต็มตัว การเปลี่ยนบทบาทจากผู้แสวงหาผลประโยชน์ มาเป็นผู้ปกป้องธรรมชาติ แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จอันน่าทึ่งของโครงการอนุรักษ์ ที่สามารถสร้างความตระหนักและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คนในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน นี่เป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และการกลับใจเพื่อสิ่งแวดล้อมที่เคยถูกทำลายครับ
ปิดท้ายด้วยเรื่องราวที่แสดงถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของผู้หญิงในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีรายงานข่าวที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับผู้หญิงในอัฟกานิสถาน
ภายใต้การปกครองของกลุ่มตาลิบันที่จำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงการศึกษาและการทำงานอย่างรุนแรง ผู้หญิงเหล่านี้กำลังเรียนรู้การเขียนโค้ดเพื่อสร้างอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้นให้กับตนเอง และเป็นแสงสว่างเล็กๆ ให้กับสังคมค่ะ แม้จะเผชิญกับข้อจำกัดและการกีดกันทางสังคมที่รุนแรง แต่ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในการแสวงหาความรู้และทักษะใหม่ๆในด้านเทคโนโลยีนี้ ถือเป็นการต่อสู้เพื่ออิสรภาพส่วนบุคคล และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องอย่างแท้จริง ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษาและทักษะดิจิทัล ในการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดค่ะ
เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจทั้ง ห้า ที่เรานำเสนอในวันนี้ ล้วนเป็นประกายแห่งความหวังและพลังบวก ที่แสดงให้เห็นถึงแง่มุมต่างๆ ของความพยายามอันไม่ย่อท้อของมนุษย์ ในการก้าวไปข้างหน้าครับ
ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตนเองเพื่อชาติ การส่งเสริมวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม การอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือการต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า หวังว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจและกำลังใจจากข่าวสารที่เรานำเสนอในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ธนาและมิ่งขวัญต้องขอลาไปก่อนนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกด follow รายการ Axiom News Cast ของเราในทุกช่องทาง เพื่อไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟทุกท่านในทุกสัปดาห์นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ